ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าบายสีส้ม วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันค่ะ วันนี้เรามาฟังเรื่อง น่านกาลครั้งหนึ่ง แต่งโดยรางรถไฟ มาฟังกันนะคะ ผมพบกับแบมอีกครั้งโดยบังเอิญ ในสภาพของคนป่วยกับหมอ ไม่ใช่คนรักเหมือนก่อนนั้น เมาใช่ไหม เธอถามขณะเอาน้ำเกลือล้างแผลที่ขาของผม ปวดขาข้างซ้ายมากเลย หักหรือเปล่า ผมถามกลับ ดีไม่ตายหรือพิการไปซะ คุณหมอไม่ตอบอีก เธอถอดถุงมือ โยนใส่ถังขยะ แล้วทิ้งให้พยาบาลและผู้ช่วยพยาบาล ที่กำลังตกใจกับท่าทีที่ไม่เคยเห็น ของหมอผู้เอื้ออารี พยาบาลและผู้ช่วยพยาบาล ช่วยกันทายา และคาดผ้าปิดแผลจากการล้ม รถมอเตอร์ไซค์ของผมล้มเมื่อพักใหญ่ๆ เกือบ 1 ทุ่มครึ่ง ผมรอรับยาเสร็จพร้อมขาไม้ที่ได้รับมา ก็คว้าถุงยาหลายชนิด พยุงตัวเองกลับบ้าน ซิตี้คาร์คันเล็กเข้ามาจอดเทียบฟุตบาทช้าๆ แบมเอื้อมมือมาเปิดประตูฝั่งคนนั่งข้าง เฉี่ยวขาที่สามผมไปนิดเดียว ขึ้นมา เดี๋ยวจะไปส่ง ผมก้าวช้าๆ เธอเห็นผมยักแย่ยักยัน เลยลุกเดินอ้อมมาประคองผมเข้าไปที่นั่ง คู่กับเธอจนสำเร็จ ขอบใจนะ ผมก้มมองบาดแผลที่รู้สึกเหมือนจะมีเลือดซึมออกมาตอนฝืนตัวลงนั่ง เธอเปิดไฟในรถ ก้มมองดูขาผม นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ผมพยักหน้า ออกเวรแล้วเหรอ เธอพยักหน้า นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่แบมขับรถให้พี่นั่ง ผมจำได้หมอสาวร่างเล็ก ที่มาร่วมโครงการแพทย์อาสาตั้งแต่จบใหม่ๆ ผมเป็นเจ้าหน้าที่โครงการหลวง ที่มีหน้าที่ต้องขับรถพาเธอและทีมไปเยี่ยมผู้ป่วย เราไปเยี่ยมผู้ป่วยบนดอยสูงหลายครั้ง และเราก็เริ่มใกล้ชิดกัน ความสัมพันธ์ระหว่างช่างยนต์กับหมอสาวอนาคตไกล ผมเคยบอกเธอว่า สถานที่และบรรยากาศอาจทำให้เธอตกหลุมรัก อุปกรณ์ประกอบฉากอย่างผม แต่เธอกลับถามผมว่า ผมรู้สึกลึกซึ้งและรักเธอหรือเปล่า ผมไม่กล้าตอบความจริง จนกระทั่งเธอย้ายกลับลงไปที่กรุงเทพ 4 ปีที่ผมและเธอไม่เคยติดต่อกันเลย เราต่างเหมือนสายลมที่พัดผ่านกันไปเท่านั้น วันนี้คงเป็นเพราะโชคชะตาลิขิต ผมถูกส่งให้ลงมาดูการติดตั้งโรงสีข้าวชุมชนที่น่าน เจอพรรคพวกเก่าๆ พวกเขาก็รับรองผมกันจนมึนเมาตั้งแต่เที่ยง ยังไม่ทัน6 โมง ผมก็ขอตัวกลับ เพราะพรุ่งนี้ต้องเริ่มงาน อีกอย่างก็ต้องสารภาพว่าไม่คุ้นกับเหล้าพื้นถิ่นที่นี่ แม้จะถนอมตัวอย่างไร แต่ผมก็ควบมอเตอร์ไซค์ที่เช่ามาจากร้านเฟื่อน พุ่งลงฝายก่อนเข้าที่พักจนได้ ดีที่ชาวบ้านช่วยพามาที่โรงพยาบาลอำเภอได้ทัน ก่อนที่ผมจะนอนหนาวตาย เพราะปีนขึ้นรถมาบนถนนไม่ไหว กินข้าวก่อนนะ เธอบ่นว่าหิวมาตลอดทาง ก่อนพาผมมาร้านอาหารเล็กๆริมแม่น้ำน่าน แสงไฟสะท้อนสายน้ำงามตา แว่วเพลงพื้นเมืองทำนองลื่นหู เรานั่งกินข้าวกันเงียบๆ ลมหนาวโชยมาแผ่วๆ ผมเห็นเธอทำไหล่ห่อ เพราะชุดแสกแขนกุดไม่ป้องกันความหนาวได้มากนัก ผมยื่นผ้าพันคอลายตารางให้เธอคลุมไหล่ มันดูเข้ากับชุดที่เธอใส่วันนี้จัง เธอขอบคุณเบาๆ อีก10 นาทีต่อมา เธอก็ขับรถช้าๆมาส่งผมที่หน้าบ้านพัก ช่วยพยุงผมเข้าบ้าน ก่อนจะกลับเธอบอกว่า อย่าให้แผลโดนน้ำนะ พรุ่งนี้เย็นๆจะมารับไปโรงพยาบาล ผมลุกขึ้นมองเธอขับรถออกไป ลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างมุ้งลวดเข้ามาอีกระลอก ไม่หนาวอย่างที่เคยหนาว บาดแผลไม่มีเลือดซึม ดูเหมือนความเจ็บปวด จะไม่หลงเหลืออยู่แล้ว จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องน่านกาลครั้งหนึ่ง แต่งโดยรางรถไฟ แล้วมาพบกันใหม่เรื่องหน้า ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องเรื่องเล่าบายสีส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ